Pictures of their children. Wow, way too dark.
พี่ ไป บีเลยเพื่อน
มีคนปิดไม้มีคนปิดไม้
ใครปิด ลงเอสเหรอ
เอาเลยเอาเลย
ลงเอสปิด
Bomb buddy out.
มี
กลางมีเข่า บีมีเข่าครับ
บีจะเข้าแล้ว
มันพุ่ง
เข้าแล้ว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 
เข้าแล้วเข้าแล้ว โอ้
อุ้ยโอเมน
โดนไปนัดหนึ่ง ข้างล่างเลยเจ็ตกับ
ทางดิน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 
ไวเปอร์อยู่ข้างล่าง มีพื้นเฉย
เข้าระเบิดเลยลง
ยิงผมเหรอมันยิง
มึงยิงโดนขามันเออใช่
กล้องใส่ผม
ใช่ใช่ ผมเป็นหน้าเจอเนี่ย
One enemy remaining.
เก็บสี่
เฮ้ยเก็บอีกแล้วว่ะ
ปล่อยให้มันเก็บห้า
อย่าไปยอมชัดเด่นอย่าไปยอม เฮ้ยเก็บห้า
เฮ้ยย่าเก็บห้านี่ไงมีคนแบกแล้ว
ได้ตาเดียวมึงเชื่อกู กูเคยเป็น
ไม่แน่หรอก
ปังปัง ปังปังปังปี
Time to explode. Go get 'em.
พี่อีกแล้วเหรอ โอ้ยโอ้โห
โอ้เจ็บเลี้ยวเลี้ยว
นี่ไง โดน skill
มีฮิวเปล่า
เพื่อนเอา มาก่อน
Enemy spotted.
เข้าแล้วกลางเข้าแล้ว
Enemy spotted. Rest.
มีอีกตัวมีอีกตัว โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยหน้ามืด
เพื่อน ไม่เข้าอ่ะ
หน้ามืด
Boom.
เก็บปืนเก็บปืน
ข้างล่างข้างล่าง
เก็บละ กระสุนหมดกระสุนหมดแป๊บนึง
มีฮิวบ่
ฮิวตายแล้วพี่
ตายแล้ว
Reloading.
วับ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 เข้าหลัง
เมนมาแล้ว
ขอเช็คหลังฮะ หมูปะเนี่ย
One enemy remaining.
ระเบิดตกระเบิดตก
Be careful I killed you quickly.
ดูหล่ะล่ะปืนสวย
โอ้โหโอเมนโดนไป103แล้ว เจ็ดโดนไป 72
ไอพี่ มึงจะซื้อปืนหรือว่าจะเอาปืนพก ฮะ
เป็นคนไม่กู
เอาไปเอาไป อย่า มึงนี่แม่ง ตัวพายจริงๆ เฮ้ยมีลุงผมหน้ามืดอยู่
เฮีย
เอเอเอพี่
กลางตัว
โอ้ยเหี้ยละ
มาเช่นระวังท่อมา
ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นโอเมนเข้าแล้วว้าไปไหนไม่รู้ โอ้เพียบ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  ติดลืมไป
โห88ไอตัวลุงลบ88นะฮะ เฮเว่นเฮเว่น
อยู่เอหมดเลยเพื่อนไปเลย
ตัวลุงลบ88เข้าแล้ว
ไปฆ่าอีก4 ตัวแล้วมาชุบกู
ข้างบนมีแล้ว
Spike planted.
ตัวลุงเจ็บจัด
เด่นคือเซเฟอร์อยู่ไหนยังไม่รู้เลย
Last player stand. One enemy remaining.
เพื่อน
ตัวหนึ่งเจ็บแล้วอยู่ทางซ้าย เก็บเสียงดิ เดินไม่เก็บเสียงเลย
คนไม่เปิดไมค์ว่ะ
เออ คุยกันไม่รู้เรื่องหรอก เพราะเป็นค่าห้าตัวแล้วเงียบเลยว่ะ
<laughs>
บอกแล้วผมบอกแล้ว
ลุงนะผม บายปุ๊บลุงก็จัดเลยนะ
Cutting their vision.
มีเอ ลงไปปาดแล้ว อ้า เรียบร้อยหน้ามืดตามัว120ไม่ได้ดูดเลือด
ยังมีอยู่ยังมีอยู่สามตัวเลย เห็นเปล่า มันไม่เห็นกล้องพี่
เลน่าไม่ได้ดูด เลือด
Last player standing.
โอ้แม่งเอ้ยขอโทษครับ เฮเว่นก็มีนะพี่นะ
โอ้ เกิดเฮเว่นแม่งตึ้งตึ้งตึ้งมาเลย
I will take back what is mine.
โดดไปปี
อ้าวพี่ไปเหรอเดี๋ยวผมบีก็ได้
เอเอ
ห้าตัวเลยไหมพี่
หก ยังมีอยู่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นสามตัว
ขึ้นแล้วขึ้นสี่
ยังอยู่ไฟเฟอร์อยู่ตรงที่เก็บลูกแก้ว
กำลังไปเช็คพี่
โอ้โหโดน หัวเลย
One enemy remaining.
2 เมตร
And then
สวย
Satchel out.
จ้าเอ๋
โดดออกมาก่อนกำหนด
Snuff them out.
มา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 บีบีบี
เอลง
Still in sight.
โอ้ย
ยิงตาย
You're up.
ปังปังปัง ฉันจนจังเลย
Need a drop.
Can someone get this?
Thank you.
Can someone get this? Thank you.
ตาย
Where are you?
เข้าเอวะพี่
เดี๋ยว
Get out of my way!
อุ้ย เข้าหัวอีกแล้ว
Enemy removed.
One enemy remaining.
ไม่น่า heaven
เลน่า heaven นี่เป็นไง เพราะปืนสวยๆ
Last round in the half.
Use it.
เอเหงา
บีมี
One enemy remaining.
สวยแล้ว
The hunt begins. 30 seconds left.
โอ้โห
Switching sides.
Your hearts are pounding.
เข้าไหนพี่
There.
Let me find you again.
มีกล้อง
Reloading. Reloading. Get him. Reloading.
เจ็ดอยู่นี่
Reloading.
Our spike carrier is
อุ้ยหัว
I have the spike.
Reloading.
วิ่งออกมาตัดหัวเลยอะ
เจ็ด
Enemy down. Reloading. Our spike carrier is killed.
Last player standing.
No, reloading. 3 out of 5.
30 seconds left.
They want to dance? <laughs> I'll leave. We win, we survive.
Shadows traveling. Shadows traveling.
ไม่เห็นอะ
Enemy spotted.
ข้างใน
Reloading.
One enemy remaining. Flawless.
ยัดแล้วยัดอีก
เต๋ยสวย อะไรเนี่ยสไนตกหน้าตรงนี้มาเก็บ
สวยไม่มีใครมาขโมยตังค์
Let's show them out.
There.
โอ้กวาดร้านเก็บเลยวะ
อ้อมให้ก็ได้อ้อมเองไปเอเลยไปเอเลยอ้อมเอง
เป็นหมดละเดี๋ยว
เรียบร้อยโอเมนกู
โอเมนอยู่ในไซต์ข้างในเอ
I know exactly where you are.
There.
The hunt begins.
ตาเอ๋อุ้ยหลังเข้า702แล้วพี่
ข้างล่างมี
Get out of my way.
Snuff out. Spike carrier
ข้างหลังเข้าอีก
ก็บอก
ตรงที่รูด
Last player standing.
โอ้โห117
ท้ายอ่ะ
อ๋อตาสุดท้ายแล้วเหรอ
สุดท้ายพี่ มาถอยตั้งแต่ตามเมื่อกี้เรา
มันไม่ตั้งใจเล่นวะโอ้โหกราบหมุนอยู่ เล่นไป
เดี๋ยวคอยดูนะลุงเอสจะมายืนล็อกผมออกไปนู่นละทีละ พูดเหมือนจะขยับ
Cover going out. Shadows traveling.
Reloading.
สโมกใครสโมกมันเหรอสโมกเราโอ้
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นเหมือนกัน
ปั๊บอ่ะ
ข้างหลัง
ข้างหลัง
มาหลังแล้ว
โหแต่
ใจเย็นใจเย็น
ไซเฟอร์มันแม่นจังเลยอ่ะ
อะไรวะ
แรงบรอนที่หนึ่งด้วยเอาเรื่อง เช็คหลังให้ที
ผมเกือบโดนหัว โยกเอไหมครับ เอมีคนไหมอ่ะ
30 seconds left.
ตกใจเลย
Reloading.
บีเข้าแล้วนะครับ
มี
หลังป้ายมีหลังป้ายมีเลี้ยว
10 seconds left. One enemy remaining.
วาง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 
Last player standing.
วางอะไรเราอยู่ในไกด์
เดียว ข้างล่างตัวเดียว
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทัน
Clutch.
ไอ้กระสุนหมดอีก
เอาเอาเอา
ไอ้เหี้ย กระสุนหมด
They're just batteries,
ลืมดู กระสุน
and I need a recharge.
ขอโทษ ไปเอไป ตอนนี้ฮะ
ไซเฟอร์ยิงโดนหัวอีกแล้ว
มีคนโยนเกมมาที่เขาไม่พูด
ใช่ ไม่พูดไม่บอกเลย โอ้โห ติดกล้องแท็บ B เพียบ
Three souls. They will cower!
ฮั่นแน่กูเจอนะ
One enemy remaining.
Four dead.
คุณจะหมดนะ
30 seconds left.
See nothing.
ซ้าย
อุ้ยกระตุก
โอ้
กระตุก เชย
เพื่อน
ฮะกู <laughs> กระตุก เอ้ย ใจนี่อยู่แล้ว เดี๋ยวให้ดูช็อตเมื่อกี้เลย เดี๋ยวตัดให้ดูเลย
Where are you?
Cover going out.
เพชรเข้าแล้ว
ยังโง่
ไซเฟอร์อีกแล้วอ่ะ โอ้โหหัวอีกแล้ว
สวยละ นั่นไงลุง
Last player
Our spike's down.
โอ้โห
อ๋อมาอีกแล้วจ้า
standing.
ซ้ายสอง
ตาย
เห็นละ
เหลือสองตัว
One enemy remaining.
เฮ้ยปืนก๋วย
ไซเฟอร์เจ็บ
ไปเอา แฟนทอมมาดีเล่นไม่เป็น
ไม่ใช่ข้างใน
ระยะไกลมึงจะสู้มันเหรอ
สู้ ใจพอ
6-2ยิงมันไป6-2
นั่นแหละ
30 seconds left.
ล่าสุดนะ
สุดมันอยู่ตรงนั้นแหละแต่ตอนนี้กูไม่รู้มันอยู่ไหน
Still in sight.
Blood.
You should.
จบพอดี
Attackers win.
I have more to offer. How foolish of me.